อ่าสวัสดีครับ อ่าพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ก็บรรยากาศดีครับได้ลงมาให้ผมก็เลย อ่าคิดว่าอยากหาอาหารมากิน อยู่ริมห้วยครับมานั่งฟังกิน ฟังเสียงน้ำไหลครับอ่าอยู่อยู่แก่งนะครับแก่งหอยเขี้ยว ตอนนี้ก็ กับข้าวกระเทียมเรียบร้อยแล้วครับกับข้าวกระเทียมเรียบร้อยแล้วครับ เมนูมื้อนี้ก็คือ เนื้อครับมื้อนี้ จ้ำจุเนื้อครับ กับข้าวก็เตรียมเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวลงไปสังสรรค์กันเลยครับ โอ้ <laughs> นั่งกันลำบากเนี่ยครับฝนตกแล้วไม่ไหม นี่นะครับกับข้าว ที่มีเนื้อครับอ่าเนื้อจ้ำจุครับมื้อนี้อาหารเที่ยง อ่าตัวนี้จะเป็นตับหวานครับตัวนี้ตับหวาน ว่าบรรยากาศมันดีครับก็เลยมากินข้าวริม อยู่แก้งครับอยู่แก้งพอได้นั่งกินข้าวไปน้ำแล้วก็ฟังน้ำไหลไปพร้อมครับ อ้าวทิพเขาเริ่มทิพเขา <laughs> อ่าตัวนี้ทิพเขามากแล้วครับ <laughs> เห็นบรรยากาศมันดีครับได้เปลี่ยนบรรยากาศไหม ครับ อืม ผมลำลำดีขนาดครับแก้วครับ แก้วแบบไงนะครับ เดี๋ยวลองตับหวานครับ บรรยากาศดีครับวันนี้บรรยากาศดีฝนตกแล้วไหมไหม ครับ <coughs> มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายหรอกครับก็แค่ อยากมากินข้าว ข้างน้ำไหลน้ำตกครับ ฟังเสียงน้ำไหลเป็นธรรมชาติครับ ผู้ใดอยากมาพักผ่อนก็มาได้ครับแก่งหอยเกี้ยวครับสามารถมาอาบน้ำได้พาลูกพาหลานมาเล่นได้ครับน้ำช่วงนี้กำลังใสงามขนาดครับเพราะว่าฝนตกบ่แห้งครับ หาจังได๋ครับเอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ